สวัสดีครับทุกคน น้องต้นเอง วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ EAFC Tactical นะครับ เกมนี้นะ หน้าตาอาจจะดูแปลกๆไปนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับผมเข้ามาที่โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ถามว่าทำไมไม่เข้าเกมล่ะครับพี่จริงๆนะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างคำนวณพอสมควรนะครับ ก็วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ตามปกเลยว่า เป็นคำถามที่ผมโดนทุกวันนะครับ เขาบอกว่าพี่ครับทำไม Lunin ต้องอัพ stat ยังไงบ้างครับ เนาะเราแลกมาครบแล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมดประมาณ ห้า ตัวเนาะเราได้บวกสี่มาใช่ไหมครับ ก็วันนี้นะครับ ผมขอเป็นตัวแทนที่จะมาอธิบายเรื่อง stat นะครับ ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ จะได้รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้รู้ว่าเกมนี้มันควรอัพ stat ยังไงนะครับ โดยที่อ่ะเราเข้ามาที่หน้านี้กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ จากภาพตรงนี้นะ จากภาพตรงนี้นะครับ ที่ผมเห็นนะครับ อ่า แล้วก็ที่ทุกคนเห็นด้วยนะ จะเป็น Lunin ที่เลเวลแปดสิบนะครับ อ่า เลเวลตรงนี้เป็น แปดสิบ นะ ผมก็จะเขียนไว้นะครับ ตรงนี้ว่าเป็นเลเวลแปดสิบนะครับ โอเคทำสีเหลืองไว้ เลเวลแปดสิบนะครับ วันนี้เรามาจริงจังไหมเห็นไหมเราบอกแล้วว่าเรามาจริงจัง เดี๋ยวเราสอนเราเดี๋ยวเราบอกนะครับว่าเราควรอัพ stat ยังไงนะครับ อ่ะโอเค เริ่มกันที่เลเวลแปดสิบใช่ไหมครับ Lunin จะมี stat ที่เลเวลแปดสิบนะครับ pure ๆนะ ยังไม่รวมอัพคุณลักษณะนะครับ pure ๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับ ตามตารางนี้เลย ส่วนการรับบอลเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย ถามว่าประตูในเกมนี้มีกี่ประเภทครับพี่ stat มันมีสองประเภทนะครับ ในเกมนี้นะ ผู้รักษาประตูนะครับ จะมีทั้งหมดสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่ง ผู้ผู้รักผู้รักษาประตูสายชกบอลก็คือไม่รับไว้กับมือนะครับ ต่อยออกต่อยออกนะครับ เขาเรียกว่าสายชกบอลนะครับ ส่วนประตูที่รับเข้ามือนะครับ เวลารับก็คือจะเป็นรูปไอคอนสองมือใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าสายรับบอลก็คือจะรับบอลแล้วก็ไว้กับตัวแล้วก็เตะออกไปใช่ไหมครับ แต่ว่าสายชกบอลเนี่ยเวลาเราชกปุ๊บบอลมันก็จะกระเด็นออกไปแล้วก็ไปวัดดวงกันอีกทีนะ ว่ามันจะออกหลังหรือว่ามันจะไปที่เพื่อนเรานะครับ โอเค จาก stat นะครับ pure ๆเลยนะ มองแล้วรู้เลยว่า Lunin เป็นสายชกบอลนะครับ ก็คือ stat ชกบอลมากกว่า stat รับบอลเนี่ยครึ่งๆเลยนะครับ เพราะว่า skill ชกบอลเนี่ยก็จะแรงกว่า ซึ่งถ้าในภาพนี้ครับ ทุกคนจะเห็นว่าการชกบอลเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ก็คือผมอัพไปเนี่ยห้าแต้ม ถ้าทุกคนเห็นนะครับ เราอัพไปทั้งหมดห้าแต้มนะ ก็คือมันจะบวกไป สองพัน นะครับ เท่ากับว่า เท่ากับว่าอะไรครับ อัพหนึ่งครั้งจะได้แต้มทั้งหมดเท่าไหร่ครับ จะได้แต้มทั้งหมด สี่ร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำเป็นสีส้มแล้วกันนะ โอเค เราอัพหนึ่งครั้งนะครับ ยกระดับคุณลักษณะ เราได้ทั้งหมด สี่ร้อย แต้มนะครับ สี่ร้อย point นะครับ อ่า สมมุติว่า อันนี้นะครับ ผมจะ ผมผูกสูตรไว้แล้วนะครับ เราจะ เราจะมาดูที่ช่องนี้นะครับ ผมผูกสูตรไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จากในภาพใช่ไหมครับ เราเห็นว่าการชกบอลเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ แล้วผมอัพไปห้าครั้ง อันนี้มันเป็น หนึ่งหมื่น อยู่นะ ถ้าผมอัพไปห้าครั้ง มันจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เรามาดูที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ คือผลรวมนะครับ ว่าหลังจากที่เรารับอัพไปแล้วเนี่ย อ่า stat มันจะออกมาเป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมใส่สีเขียว ตัวหนังสือใส่สีขาวแล้วกันจะได้ชัดๆนะครับ โอเค ถ้าผมอัพหนึ่ง ผมจะได้จากหมื่นหนึ่งเนี่ย บวกมาแค่สี่ร้อยก็คือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ จากหมื่นสี่ร้อยจะเป็นหมื่นแปดร้อยนะ ก็คือตัวนี้นะครับ Lunin นะ ผมอัพชกบอลไปทั้งหมดห้า เพราะมันเป็นสายชกบอลใช่ไหมครับ เราอัพ stat ชกบอลมันให้เต็ม เวลาเราใช้ skill นะครับ เราอย่าไปใช้ skill รับนะ เราชกอย่างเดียว Lunin มีหน้าที่เพื่อชก ชกบอลหนีออกไปอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเราอัพเวลเต็ม แล้วก็อัพ stat ดีๆนะครับ รับลูกยิง อ่า กองหน้าห้าดาวสีฟ้าได้นะครับ อองลีต้องไปวัดกันนะครับ เพราะว่าเฉียดเฉียดชิวๆนะครับ แต่ว่าอองลีมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งจัดๆนะครับ มีรับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ต้องลองดูนะครับ โอเค มาต่อ ผมยก อ่า ผมอัพชกบอลไปทั้งหมดห้าใช่ไหมครับ แล้วก็เอาอัพตามภาพเลยแล้วกันนะครับ พลังจาก แปดพันห้าร้อย ผมอัพไปห้า เราก็จะบวกทั้งหมด สองพัน ใช่ไหมครับ โอเค ตามที่ขึ้นเนาะ มันก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้า นะครับ ตามภาพเลย แล้วก็ความเร็ว ผมอัพไปทั้งหมด ห้า ปึ้ม ก็คือ สองพัน เหมือนกัน มันก็จะบวกจาก แปดหนึ่งสองศูนย์ ไปเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ นะครับ โดยที่เทคนิคผมยังไม่ได้อัพ เพราะอะไร เรามาดูตรงนี้นะครับ จากชีตใน Google Sheet นะครับ ที่ผมมีใน Discord ให้ทุกคนนะ เราอธิบายไว้แล้วว่า การชกบอลนะครับ จะได้รับโบนัสจากค่าความเร็ว โดยตรงนะครับ จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมนะ จำให้ดีนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ไปดูในชีตนะครับ การชกบอลนะครับ จะได้โบนัสจากค่าพลังความเร็วนะครับ เป็นหลักนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการรับบอลนะครับ สีเขียวตรงนี้นะ การรับบอล ห้าพัน ห้าพันสี่ เนี่ย จะได้ อ่า โบนัสนะครับ โดยตรงจากเทคนิคนะครับ เทคนิคนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง นั่นเองนะครับ สมมุติเทคนิค หนึ่งหมื่น เรามีรับบอล ห้าพัน เทคนิค หนึ่งหมื่น ใช่ไหม รับบอลของเราจาก ห้าพัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ เพราะว่า หนึ่งหมื่น ที่เป็นเทคนิค หนึ่งหมื่น ตรงเนี้ย ต้องไปหารสองก่อนนะครับ หารสองนี่นะ ตามที่ผมเขียนไว้นะครับ หารสองก่อนนะครับ เราก็จะได้มา ห้าพัน แล้วไปบวกกับรับบอลอีก ห้าพัน นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่น ทีนี้ เราลองมาดูกันนะครับ ผมผูกสมการไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า อย่าง อย่างในภาพนะครับ ผมจะเหลืออยู่หนึ่งแต้มเนาะ ถามว่าพี่ครับ แล้วหนึ่งแต้มที่เหลือเนี่ย ไปรับไปกดอะไร กดรับบอล หรือจะกดเทคนิค ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะ ผมแนะนำนะครับว่าให้กดเทคนิคนะครับ อีกหนึ่งนะ stat มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทคนิค ก็จะไปเพิ่มรับบอล ซึ่งเราไม่ได้ใช้ เราใช้เราก็ใช้น้อยนะครับ เอาไว้ประหยัด stamina ตอนรับ ซึ่งน่าจะรับได้แค่กับบอทนะครับ เพราะว่า stat แค่นี้ไม่น่าจะรับตัวคนใน พี วี พี ได้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนลองมาดูตรงนี้นะ ผมผูกสูตรไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟล์นี้ เดี๋ยวไฟล์นี้จะเป็นไฟล์เขาเรียกว่าอะไร จะเป็นไฟล์ต้นขั้วนะครับ ที่จะทำ อ่า คลิป อ่า แนะนำอัพ status ให้ทุกคนนะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกตัวนะครับ โดยที่ผมจะผูกสูตรไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ ผมคิดว่าในอนาคตเดี๋ยวเราจะได้แจกกันนะครับผม เป็นเหมือนโพยแล้วกันนะ เวลาเราเข้ามาอัพตรงนี้ก่อนใช่ไหม เราก็จะได้รู้ว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเค อ่า อยากให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ สม อ่า สมมติว่าเราอัพมาประมาณนี้เนาะ ก็คืออย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ เราจะได้ท่าชกบอลที่ความแรง สองหมื่น นะครับ ท่าชกบอลความแรง สองหมื่น ใช่ไหม โอเค สองหมื่น นะครับ จำให้ดีนะ สมมุติ สมมุตินะครับ เราอัพนี่สาม เราอัพชกบอลสาม เราอัพรับบอลสอง ถั่วถั่วใช่ไหม บางคนไม่รู้ก็อาจจะแบบ อ่ะ อยากจะให้รับให้ได้ด้วยครับพี่ ไม่ใช่ชกอย่างเดียว ถ้าชกมันจะลดลงนะครับ จาก สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าการเล่นเกมนี้นะครับ ผู้รักษาประตูสายไหนสายนั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวที่เก่งจนเวอร์จริงๆ stat แบบหมื่นทั้งสองช่องเนี่ย ก็คือเล่นยากนะครับ Lunin ตัวแจกฟรี ตัวค่อนข้างฮิตนะครับ เพราะว่า meta ตอนนี้สีฟ้านะครับ กองหน้า เราอัพแม่งเลยครับ เต็ม ส่วนถ้ารับบอลเนี่ย หมื่นสาม โอเค หลังจากนั้นสมมติเราอัพเทค สมมติว่าความเร็วเนี่ย มันเป็นค่าที่ค่าโดยตรงใช่ไหมครับ ที่เราที่เราจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ต่อนะครับ พอดีว่าผมผูกสูตรผิดนิดหน่อยนะครับ แก้แล้วนะ โอเคมาต่อกันนะครับ หลังจากที่อันนี้นะครับคือส่วนที่ผมผูกสูตรไว้แล้วนะ ก็คือ สมมุติเราอัพชกบอลใช่ไหมครับห้าแต้มนะ เราก็จะได้ทั้งหมด สองพัน แต้มใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าชกบอลเนี่ยถ้าเราอัพโดยตรงเนี่ยมันก็จะเป็นโดยตรงนะครับ หมื่นสองพัน เนาะ โอเค แล้วเราก็มาอัพความเร็วนะครับ ตอนนี้ถ้าชกบอลเราความแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับ ถ้าเราอัพไปห้า มันจะกลายเป็น สองหมื่น นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้าเนี่ย จริงๆเราได้ stat ทั้งหมด สองพัน เนาะ ตามภาพที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ สองพัน ใช่ไหมครับ แต่ว่า เราต้องเอาไปหารสองก่อนนะครับ ถ้าเป็นการคิด stat ผู้รักษาประตูนะครับ ตามสูตรของเกมที่ที่บอกไว้นะครับ จากหมื่นหนึ่งก็จะเหลือ ห้าพัน นะครับ แล้วก็อ่ะเราเปรียบเทียบอันนี้นะครับ เราก็จะได้อ่า เราก็จะได้ความเร็ว สมมุติว่าความเร็ว แปดพัน ใช่ไหมครับ หาร สี่พัน ใช่ไหม เราก็จากสูตรนะครับ เราก็จะเอาช่องนี้นะครับ ช่อง หมื่นสองพัน ข้างบนนี้นะครับ มาบวกกับช่องนี้นะครับ มาบวกกับช่องนี้นะครับ เพราะว่าความเร็วบวกชกบอลเนาะ แล้วก็พลังบวกทั้งสองค่านะครับ ถามว่าพี่ครับ ทำไมถึงต้องบวกพลังด้วย พลังหารสี่นะครับ ก่อนที่จะบวกก็คือ หลังจากที่ชกบอลบวกกับความเร็วแล้วใช่ไหมครับ ความเร็วหารสองแล้วเอามาบวกกับชกบอลใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่าพลังเนี่ยจะเป็นค่าที่บวกทั้งชกบอลก็บวก รับบอลก็บวก แต่ว่าหารสี่นะครับ สมมุติเรามีค่าพลัง อ่า ค่าพลังตรงเนี้ย หนึ่งหมื่น ใช่ไหม จากที่เราจะไปบวกค่าใดค่าหนึ่ง ห้าพันเนี่ย เราจะถูกแยกออกเป็นสี่กอง กองละ สองพันห้าร้อย ก็คือหารสี่นะครับ คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หารสี่นะ สองพันห้าร้อย แล้วก็ไปบวกให้กับทั้งสองค่านะครับ แบ่งกันคนละ สองพันห้าร้อย นะ ก็คืออย่างอันนี้นะครับ เราเอา หมื่นสองพัน บวก สองพันหกร้อย บวก สี่พัน นะครับ ก็จะได้ หมื่นเก้าพัน นะ ถ้าสมมุติว่าเราอัพความเร็วเพิ่ม ปึ้ม มันก็จะกลายเป็น สองหมื่น นะครับ ถามว่า อัพอะไรดีครับพี่ อัพอะไรก็ได้ครับ ที่ส่งผลโดยตรงกับท่าชกบอล หรือสายของมันอย่างมากที่สุดนะครับ เพื่อให้มันชกบอลได้ดีที่สุด ถ้ามันเป็นสายรับบอลนะ สมมุติถ้ามันเป็นสายรับบอลนะ เราก็อัพความเร็วไว้หนึ่ง แล้วอัพเทคนิคไว้ห้านะครับ stat รับบอลมันก็จะเยอะนะครับผม โอเค ก็นะครับ สรุปนะครับก็คือผมแนะนำว่านะครับ อัพตามนี้เลยนะครับ ชกบอลห้า พลังห้า ความเร็วห้านะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ แค่หนึ่งพอ เพราะว่าเราอัพโดยตรงไปหมดแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นเศษๆไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนใครที่ยังสงสัยก็ลองมาดูคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะช่วยให้เข้าใจเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ตัวหน้าแอดจะเอามาฝากโดยที่มีสูตรมาให้แบบนี้อีกนะครับ ไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าอัพอะไรดีครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อนาคตเดี๋ยวเราจะเอาตัวอื่นมาให้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
Hey, wake up.